สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็น Nike นะครับ Killshot 2 นะครับถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีหลายสีนะครับ สีส้ม สีเขียวสีดำนะครับแล้วก็สีน้ำตาล ก็ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับก็เหมือนทั่วไปนะครับ สนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับมีทุกเบอร์เลยนะครับสีใหม่ล่าสุดนะครับสีเขียวนะครับก็ขายได้หลายสีแล้วนะครับที่ร้าน ตัวนี้เป็น เบิกบริษัทนะครับประมาณ7วันนะครับ 5-7 วันนะครับแล้วแต่สีด้วยนะครับก็สนใจทักมาได้นะครับหรือไม่ก็ดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ @kron นะครับจะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ก็มาดูตัวจริงได้ที่ร้านได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับ ก็ สนใจทักมานะครับอย่าลืมร้านกรนะครับขายแต่ของแท้เท่านั้นไม่ขายมือสองไม่ขายของปลอมนะครับร้านกรนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับร้านเปิดทุกวันนะครับทางร้าน รับสั่งสินค้านะครับ Nike Adidas นะครับ New Balance นะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ ก็ Converse Vans ยังขายอยู่นะครับก็ดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ @kron นะครับจะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกรุ่นนะครับทุกแบบเลยนะครับ รุ่นที่ไม่มีขายแล้วก็พอหาให้ได้นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาได้เลย Nike Panda รองเท้าเด็กก็มีนะครับประมาณนี้เลยไซส์เด็กเลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ Converse กับ Vans ก็มีตัวใหม่ๆก็มีนะครับดูที่ไลน์นะครับเหมือนเดิมนะครับ @kron นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ได้มา วัสดุดีมากนะครับดูได้ที่ TikTok นะครับหรือไม่ก็ที่ YouTube ก็มีนะครับชื่อเดียวกันเลยกร Converse Vans นะครับ โปรโมชั่นก็มีที่ Shopee ก็มีนะครับที่ LINE ก็มีนะครับหรือไม่ก็ที่ Facebook ร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ